สวัสดีครับ กระผม นายเอื้องกุล ทองดียิ่ง วันนี้มาให้ความรู้เกี่ยวกับศาสนาอิสลาม กำเนิด ศาสนาอิสลามกำเนิดขึ้นในบริเวณคาบสมุทรอาหรับในตะวันออกกลางสมัยเมื่อประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ปีหลังคริสตศาสนา คำว่าอิสลาม หมายความว่าการยอมรับ ศานติ และความสงบ ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามเรียกว่าชาวมุสลิม สิ่งเคารพสูงสุด คือเทพเจ้านามว่าอัลเลาะห์ หรือ อัลลาฮ์ ที่เป็นเทพเจ้าสูงสุดที่ชาวมุสลิมนับถือ ศาสดา คือ พระมุฮัมมัด ซึ่งอ้างตนว่าเป็นศาสดาองค์สุดท้ายของพระเจ้า คัมภีร์ คือคัมภีร์กุรอาน มีความยาวประมาณ แปดหมื่น คำ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นเทวโองการที่พระเจ้าทรงกระซิบสั่งให้นบีมะฮัมมัดมาสอนชาวโลก สรุปหลักคำสอน ชาวมุสลิมจะมีความเชื่อหกประการอันได้แก่ ศรัทธาในพระอัลเลาะห์องค์เดียว ศรัทธาในพระมุฮัมมัดและศาสดาองค์ก่อนๆ ศรัทธาในคัมภีร์กุรอาน เชื่อมั่นว่ามีเทพนำคำสอนจากพระเจ้ามาสู่นบีมะฮัมมัด เชื่อมั่นในวันพระเจ้าพิพากษาโลกหรือวันสิ้นโลก เชื่อมั่นสภาวะของโลกและชีวิตเป็นไปตามเจตจำนงของพระอัลเลาะห์ จุดมุ่งหมายสูงสุด คือการได้กลับไปอยู่กับพระเจ้าชั่วนิรันดร์เหมือนศาสนาคริสต์ ความเชื่อและหลักปฏิบัติ ศาสนาอิสลามนี้สืบทอดคำสอนมาจากศาสนายูดาห์และศาสนาคริสต์ จึงมีหลักความเชื่อพื้นฐานคล้ายๆกับศาสนาคริสต์ ส่วนหลักปฏิบัตินั้นจะเคร่งครัดกว่า เช่น ประชุมสวดมนต์ใหญ่ทุกวันศุกร์ ไม่ดื่มสุรา ไม่กินเนื้อสุกร ชายจะต้องขลิบปลายหนังหุ้มปลายอวัยวะเพศ เป็นต้น ส่วนหลักปฏิบัติโดยทั่วไปมีอยู่หกประการ คือ หนึ่ง ประกาศปฏิญาณตนว่าศรัทธาเชื่อมั่นในพระอัลเลาะห์และพระศาสดามะฮัมมัด สอง การสวดมนต์หรือหรือละหมาด จะต้องทำวันละห้าครั้ง สาม บริจาคทาน เพื่อสังคมสงเคราะห์ สี่ การถือศีลอดเป็นเวลาหนึ่งเดือนในรอบหนึ่งปี คือจะอดอาหารและน้ำตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนตกดิน ห้า การทำพิธีฮัจญ์ คือการแสวงบุญที่นครเมกะ เพื่อจุมพิตศิลาดำที่ถือว่าศักดิ์สิทธิ์ นิกาย นิกายที่สำคัญมีสี่นิกายได้แก่ หนึ่ง นิกายซุนนี นิกายนี้มีอยู่ในทุกประเทศที่นับถือศาสนาอิสลาม สอง นิกาย นิกายชีอะห์ นิกายนี้เรียกว่าประมุขของรัฐ อิหม่าม สาม นิกายคาวาริจ นิกายนี้เป็นนิกายแรกในศาสนาอิสลาม สี่ นิกายซูฟี นิกายนี้ยึดมั่นในพระอัลเลาะห์เป็นสำคัญ ประเทศที่นับถือ มีผู้นับถือมากในประเทศทางตะวันออกกลาง และประเทศปากีสถาน อินเดีย อินโดนีเซีย มาเลเซีย และมีประปรายในประเทศอื่นทั่วโลก ผู้สืบทอด ศาสนาอิสลามไม่มีนักบวช มีแต่อิหม่ามที่ทำหน้าที่เป็นผู้นำและสั่งสอน สถานที่สำคัญ คืออาคารรูปสี่เหลี่ยม สร้างด้วยหิน ตั้งอยู่เนินเขาบริเวณหุบเขาเมกะ บริเวณเมืองกาบา ประเทศซาอุ สัญลักษณ์ศาสนาอิสลาม พระจันทร์เสี้ยวและดาว หมายถึงคืนที่พระศาสดามูฮัมหมัดอพยพอยู่เมืองยัธริบ หรือเมืองเมดินา แต่ชาวมุสลิมบอกว่านำมาใช้เพื่อเป็นเครื่องบอกให้ทราบว่าเป็นมุสลิม หรือเป็นของมุสลิมหมายถึง เดือนรอมฎอน อันเป็นเดือนที่ถือศีลอด กระผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ